ไม่ทนค่ะพี่หญิงลีของเราไม่ทนแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
กับเรื่องราวที่แบบว่าต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยทีเดียวนะคะ
อืม
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยค่ะ เมื่อวานเนี่ยค่ะ พี่หญิงลีศรีจุมพลของเราพร้อมด้วยทนายความเนี่ยหอบหลักฐานที่มีคนโพสต์แล้วก็ไลฟ์สดด่าเธอด้วยถ้อยคำที่รุนแรงค่ะ
ค่ะ
รุนแรงไม่พอหยาบคายด้วยนะคะ
ไว้
ไปที่สถานีตำรวจนครบาลสายใหม่นะคะ เพื่อแจ้งความเอาผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา
อืม
คุณผู้ชมคือเรื่องของเรื่องมันไม่เกี่ยวกับพี่หญิงลีเลย
เรื่องอะไรอีกแม่วันนี้
คืออย่างนี้นะคะ พี่หญิงลีแกไปคอมเมนต์ให้กำลังใจคุณแพรวพราวแสงทอง
ค่ะ อา
นะคะ ลูกทุ่งหมอลำสาวชื่อดังที่เขามีข่าวข่าวเรื่องราวความรักเขานะอ๋อ
อ่ะความรักครั้งใหม่ของเขา
ขันวานั่นคุณผู้ชมนะคะ ก็คือแบบว่าคุณแพรวพราวกับอดีตสามีนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขามีเรื่องราวกัน
ค่ะ อืม
และปรากฏว่าพี่หญิงลีแกก็อินนะนะคะแกก็เลยเข้าไปคอมเมนต์นะคะให้กำลังใจคุณแพรวพราวปรากฏว่า
อืม ค่ะ จ้ะ
คุณผู้ชมค่ะมีคนเข้ามาด่าเธอมากมายเลยค่ะเธอโพสต์ข้อความประมาณบอกว่าคนประเภทเดียวกันมันจะเข้าใจกันเสมอโลกสองใบดูตัวดูตัวเองก่อนเถอะป้าเอออันนี้คนที่เขามาว่าพี่หญิงลีอีกทีคุณผู้ชมนะคะเรื่องตัวเองเคลียร์หรือยังจ๊ะแม่คุณ
อืม ไว้ ค่ะ อืม
คนมีโลกหลายใบเห็นใจคนอื่นน่ะเออเนาะ
ค่ะ เจ็บทุกคำเลยนะ
เออนะคะพี่หญิงบอกว่าข้อความนี้แหละแคปเลย
ค่ะ
มาว่าได้ยังไงล่ะเออนะคะฉันให้กำลังใจอีกคนนึงเธอมาด่าเรื่องราวของฉันโลกสองบงสองใบอะไรอ่ะพี่หญิงบอกว่าข้อความดังกล่าวเนี่ยมันมีผลกระทบต่อจิตใจอย่างมากเสียใจที่ต้องมาโดนใครก็ไม่รู้เนี่ยมาด่าทอแบบนี้ค่ะอีกอย่างมันก็กระทบกับภาพลักษณ์ในการทำงานของเธอด้วยเลยอยากลุกขึ้นมาค่ะปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองกันหน่อยค่ะ
เออ อืม ค่ะ คือเขาโพสต์ด่ายาวอยู่เหมือนกันนั่นน่ะ
จริงแคปเลย
แจ้งความคนที่อัดคลิปด่าว่านะคะด่าทอรุนแรงแล้วก็แจ้งอีกคนหนึ่งที่เอาคลิปที่เขาด่ามามาโพสต์และหญิงคิดว่าถ้าหญิงไม่มาแจ้งความในวันนี้เขาก็คงอยากจะมาด่าวันไหนก็ได้เพราะว่าเมืองไทยก็ยังมีกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์ให้ปกป้องอยู่หญิงก็ขอสิทธิ์ตรงนี้ให้ได้ปกป้องตัวเองบ้างค่ะเจ็บปวดอยู่นะมันไม่ใช่เรื่องจะมาด่ากันแบบอยู่ๆก็ลุกขึ้นมาด่ากันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เราจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
อันนั้นก็แล้วแต่ทางผู้ใหญ่ค่ะทางทนายกับผู้ใหญ่คุยกันว่าเราเสียหายในส่วนไหนบ้าง
นั้นคุณผู้ชมเตือนแล้วนะเม้นอะไรเนี่ยมันแคปได้นะเออแคปไปแคปมาเจอกันสอนอนะ
อืม อ่า จริงอ่ะมาดูกัน